มาพากย์แอนิเมชันแล้วมาเล่นเกมกันนะครับผม เพราะว่าผมก็จะทำแอนิเมชันมาออกจะเยอะแล้วเหมือนกัน มากกว่าเกมหรือเปล่า ก็ทำการมาเล่นแม่งเลย ขออภัยในทางที่คำหยาบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดคลิปไปได้เลย โอ้โห เก้าสิบสาม ไอ้ยึดปิดจะทันไหม เกมนี้ผมก็เคยเล่นเป็นค่ายเดียวกันนะครับ เอาตัวไหนดี เอาตัวพี่หุ่นล่ำกล้ามโต นี่ ตัวนี้ เป็นแนวซอมบี้นะครับผม แท็บสอง ไม่มีอะไรยิงได้ใช่ไหม โอ้ เปิดมาก็เจอเลย สุดยอด เอ็กช็อต ลงไปซ้ำครับ ซ้ำศพ ซ้ำศพ อาจจะมีเลือดนะครับ เป็นภาคซอมบี้ก็อาจจะมีเลือดเป็นเรื่องปกติของเกมนี้อยู่แล้ว ภาคที่มันเริ่มจะ dark ขึ้น พื้นที่สีแดงคือพื้นที่ซอมบี้นะครับผม โอ้ย แหลกเว้ย เชื่อกูนึกว่าซอมบี้ร่างกายมันก็ได้ จับทุ่ม ทุ่มซอมบี้แบบมวยปั้ม ซอมบี้ในเกมนี้ต่อยคนได้นะครับผม กับถีบคน โอ้ ผมเผลอยิงคน สวย มีปืนด้วย ไอ้เย็ดเป็ด กินน้ำไม่ชุ่มคอ วันสิ้นโลกชิวๆครับ เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ลุกขึ้นมา เฮ้ย มึงก็ถามไปได้เนาะ เฮ้ย มึงอย่าถามเยอะเลย เดี๋ยวโทรศัพท์กูมาดับ มันจะยิงผมนะครับผมดูนี่ก็รู้ อือฮึ แตกกูมึง แดกมันลูกก็ ปั้ง จะยิงกูเหรอ อ้าว ช็อตนี้ไฮไลท์ โป้ง โอ้ ไววูซินิมู ติดแล้วก็สีเป่า รถเป็นน้ำเลยรถเป็นน้ำเลย ผมชาร์จแบตก็อาจจะมีเสียง <coughs> รบกวนเหมือนไฟดูดกันนะครับผม ขออภัยไว้ที่นี้ มันก็แหลกจังเลยพื้นที่ที่เหมือนดูไม่ดูไม่มีเหี้ยอะไรเยอะเลย ไฟดูดจนกระทั่งได้ยินถึงหูเนี่ย แตกหนึ่ง เจ๊เจ๊เอาเอาปืนป่ะสักกระบอก อ่ะเอาให้ ภาคนี้อย่างน้อยมันก็ดูดีกว่าภาคก่อนๆนะครับ ใส่กระเป๋า มันมันแหลกๆนะโอ้ เชียนี่ผมรู้ว่ามันตายแล้วคนกำจัดศพมันก่อนมันจะเป็นซอมบี้ อืม ผม toxic พอ แม็กหมด ที่กามตัวเราเอาเรื่องนะครับ ของจากเกมนี้ฟาร์มได้ง่ายๆจากการทำลายข้าวของ What the fuck เก็บไว้ในกระเป๋าอีก เอาให้ส้มมา กูจะแดก ไปพื้นที่ที่แบบ ยิ่งสีแดงเข้มยิ่งมีซอมบี้เยอะนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงรถใจเย็นพี่ ชนกูนะเฮ้ย ปืนน้ำแข็ง สวย ปืนแห่งการทำลายล้างชัดๆ เราต้องกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน หรือเปล่า โอ้ ไป let's go ไปไล่เก็บปืนซอมบี้ เจอแล้วเว้ย โอเค เกมนี้สามารถใช้ยาเพื่อฟื้นให้คนกลับมาเป็น ให้ซอมบี้กลับมาเป็นคน เออ ผมก็พูดผิดไปได้ เย็ดเย็ดเย็ดได้เปลี่ยนชุดแล้วว่ะ ถ้าช่วยคนแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง แต่คนก็จะไม่ดีด้วยเรานะครับบางที ได้สองกระบอกมาเลยเฟ้ย จะทำอะไรผมน่ะ เอาสักกระบอกไหมพ่อหนุ่ม ไม่ กูไม่ให้ ขับรถไปเลยว่ะ เย็ด ใครขวางจอดชนมันอะ เหยียบหมดไม่สนลูกใคร อาร์ พี จี มานี่ เย็ดเป็ด สวยครับ ตายแล้ว เหลือแต่ไอ้ชิ้น เกมนี้มันกว่าเกมก่อน อัดมาถึงเก้านาทีเลยเนี่ย พื้นที่มันจะเต็มไหมครับ ไม่รู้ แต่ก็เล่นไปเถอะ เพื่อคนดู ต้นไม้หายเป็นลำมาเอาปะ อ้าวอ้าว ใจเย็นดิพี่ กดนอนเพื่อให้ตัวละครฟื้นเร็วขึ้น ก็ลงไปดิวะ ขี่ไปเหยียบกูอีกรอบนะไอ้สัตว์ เอาธรรมะธรรมโมมาให้กูใช่ไหม สถานที่โรงเรียนที่ติดเชื้อมานี่ บึ้ม เรียบร้อยขาขาด ซ้ำซ้ำซ้ำ โดน อาร์ พี จี เป็นนัดนี้ไม่ตายเหรอวะ ซอมบี้ทนเกิน เอ้ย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  จะทำลายผมอ่ะ จะทำลายผมอ่ะ ถ้าคิดจะทำผมงี้ก็ไม่ได้การเลยครับ คนพวกนี้อันตราย สิ่งที่น่ากลัวกว่าซอมบี้ก็คือคน มาไหม ทำไรหรือเปล่า ทำไรหรือเปล่า เอาปืนจ่อหน้าเนี่ย เนี่ย กล้าทำเปล่า เห็นไหม ไม่กล้าครับผม ขี้กลัว เราต้องอยู่ตลอดให้ได้ห้ามตาย สิบสองนาทีเหรอ แม่ มันก็เล่นเพลินเกิน ดีไม่ดีอาจจะมี สองเลย ใส่ โอ้โห กระสุนเป็นไฟครับผม ตึงจัด ถุงนี้มันไม่ค่อยมีค่าสำหรับมันเลย เพื่อนกันมาตั้งนานไอ้สัสจะมาทำกูเดี๋ยวก็ตบ เดี๋ยวก็ตบ <coughs> Sorry ผมไม่ได้ตั้งใจมีเจตนาทำเขา แต่ผมมีเจตนาที่จะทำแน่ๆ อะไรวะ ออกมาจากห้องแล้วมีซอมบี้หมายความว่าไงเนี่ย ขอหนึ่งนัดตึงๆ โอ้อ้าว มันโปรอ่ะ มันโปรครับ มันโปร ผมยิงหัวมันไม่ตายครับ มันโปร กินรอนคาเซล โป้ง อ้าว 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 โอ้ แตกหนึ่งสวยไปสวย โดนทั้งแขน โดนทั้งหัว ล้มลงไปแล้วครับ ตามพี่ชม เอาปืนกลมา ผมรู้ว่ายังไงผมก็ได้ใช้ ซอมบี้เยอะขนาดไหนเราไม่หวาดหวั่น โอ๊ย ไปโดดทำเพื่ออะไรนี่ ผีเบ้า เอามีดมาด้วย เผื่อระยะใกล้ โอ้ เกิดมาแล้วเหรอครับพี่น้อง รอซ้ำ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อ้าว เนี่ยครับ ซอมบี้ต่อยคนได้ เกมนี้ก็เพิ่งมี ทำตัวนะ ทำตัว กล้าทำกูลุกขึ้นมาดิ รอให้มันลุกก่อน ลุกเหรอโป๊กอ้าวไอ้เหี้ยเข้าหัวไม่ตายนะมึงอะ โปอะมึงอะ โปเหรอ โปอะมึงอะ แตกแตก แตกครับท่านผู้ชม พักให้เลือดมันเต็มหลอด เก้าโมงพอดี เก้าโมงของเกมนะครับผม แดกให้ชื่นใจ แล้วก็ไปต่อครับ ไม่มีใครอยู่ ใช่ไหม ไปต่อ เฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ปืนกูร่วงแล้ว ช่วยกูหน่อยดิอือ โอ้โหมึงเข้ามาช่วยกูเพื่อเอาปืนเนี่ยนะเว้ย เหี้ย น่ากลัวกว่าซอมบี้ก็คนนั่นแหละคนหักหลัง มึงเอาเหรอไอ้สัตว์ เจอ ท่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ้าวเกมค้าง โอ้เกมค้าง ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเกมนี้น่าจะมี อี พี สองมาเพราะมันเกมที่ยาวได้เหมือนกัน ก็เจอกันใหม่นะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณครับผม พูดที่อะไรก็ไม่รู้